สวัสดีครับเพื่อนนักเรียนนักศึกษาภาษาบาลีทุกท่าน รายการต่อไปนี้ท่านจะได้พบกับวิชาบาลีไวยากรณ์ มันเป็นวิชาพื้นฐานก่อนที่เราท่านทั้งหลายจะได้เรียนพระไตรปิฎก เพราะว่าภาษาบาลีเป็นภาษาที่บันทึกธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน ว่าด้วยวิชาบาลีไวยากรณ์ ก็อยากจะแนะนำท่านทั้งหลายให้ทราบว่าบาลีไวยากรณ์คืออะไร ภาษาบาลีคืออะไรภาษามคธคืออะไร ท่านทั้งหลายเคยเรียนวิชาพุทธประวัติตั้งแต่สมัยนักธรรมตรีหรือเคยอ่าน ประสบพบเจอมาบ้าง ว่าในสมัยพระพุทธเจ้ามีชนชาติอยู่สองชนชาติ หนึ่งในนั้นก็คือชนชาติอริยกะหรือชนชาติอารยัน ตามประวัติศาสตร์บอกว่าชนชาติอารยัน เข้ายึดครอง ก่อนพุทธศักราช 1,500 ปี เพราะฉะนั้นชนชาตินี้จึงมีภาษาวัฒนธรรมเป็นของตนเอง โดยเฉพาะในสมัยนั้นก็เป็นศาสนาพราหมณ์ที่เข้าครอบคลุมอาณาจักร เพราะฉะนั้นภาษาที่เขาใช้กันจึงเป็นภาษาพระเวท ทีนี้พอจำเนียนการผ่านมาอีกหลายร้อยปี ก็จึงมีวิวัฒนาการด้านภาษาขึ้นมาเพิ่มอีก โดยที่ฤาษีตนหนึ่งชื่อว่าฤาษีปานินิ ได้คิดเห็นว่าถ้าปล่อยปละละเลยต่อไปภาษาพระเวทเนี่ย ชนชาติชั้นต่ำจะเข้ามาใช้ร่วมด้วยจะทำให้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นจึงได้คิดหลักไวยากรณ์กันขึ้นมาจึงถือได้ว่าอินเดียในสมัยพุทธกาลมีไวยากรณ์เกี่ยวกับภาษาเป็นครั้งแรกก่อนพระพุทธเจ้าประมาณ 100-200 ปี ทีนี้ในสมัยพระพุทธเจ้านั้นเราท่านทั้งหลายก็เคยจะเรียนกันมาบ้างแล้วว่า พระพุทธเจ้าพระองค์หลังจากตรัสรู้ อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเสร็จแล้ว ต้องการอยากจะเผยแผ่พระธรรมคำสอนให้ได้มากที่สุด จึงจำเป็นจะต้องเลือกสถานที่หรือเมืองที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์และมีอำนาจมาก เมืองที่ได้ชื่อว่ามั่งคั่งมีอำนาจและสมบูรณ์ที่สุดในสมัยนั้นคือเมืองมคธ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาครั้งแรกที่เมืองมคธ เผอิญว่าเมืองมคธภาษาที่ใช้นี่ก็คือ ภาษามาคธี ดังที่ นักศึกษาได้เห็นนะครับว่า ลำดับของชนชาติอริยกาก่อนพุทธศักราชประมาณ 1,500 ปี เสร็จแล้วในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงวิวัฒนาการด้านภาษา เพื่อนักศึกษาภาษาบาลีครับดังที่เห็นได้ว่าตามแผนภาพที่ผมได้นำมาให้นี้นะครับชนชาติอริยกาหรือว่าชนชาติอารยันเข้าครอบครองภูมิภาคก่อนพุทธศักราชประมาณ 1,500 ปี ในช่วงนี้จะเป็นช่วงวิวัฒนาการด้านภาษาครับทุกภาษาในอินเดียสมัยนั้นจะมีวิวัฒนาการโดยเฉพาะภาษาพระเวท ภาษาพระเวทเป็นภาษาของพราหมณ์ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาพราหมณ์นี่จำกัดเฉพาะชนชั้นสูงเพราะฉะนั้น ฤาษีปาณินิจึงได้แต่งกฎเกณฑ์ไวยากรณ์ขึ้นมาชื่อว่าคัมภีร์อสตาทยายีขึ้นมาเพื่อจะควบคุมภาษาของตนเอง ไม่ให้เปลอะ เพราะฉะนั้นในสมัยช่วงนี้นี่คัมภีร์พระเวทจึงได้ชื่อมาอีกแขนงหนึ่งว่าภาษาสันสกฤต ทีนี้ดังที่บอกว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ได้ไปเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแคว้นมคธเป็นแคว้นแรกทีนี้ภาษาที่ใช้ก็คือภาษามคธ วิสามัญญนามของภาษามคธนี่ก็มีหลายชื่อครับอย่างเช่นภาษามาคธีมคธภาษา มาคธานิรุกติมาคธิกาภาษาเป็นต้นเหล่านี้นะครับเป็นวิสามัญญนามของภาษามคธ เสร็จแล้วภาษามคธนี่เป็นมาอย่างไรใครเป็นคนพูดนี่ครับ มีคัมภีร์ ทางไวยากรณ์โดยเฉพาะคัมภีร์ปทารูปสิทธิท่านได้แสดงเป็นคาถาสังขาไว้ว่าสามาคธีมูลภาษานรายายาธิกัปปิกาพรหมาโนจสุตาลาปาสัมพุทธาจาปิภาสเรแปลว่า นรชนทั้งหลายผู้เกิดในต้นกาบด้วย พรหมทั้งหลายด้วยผู้ซึ่งไม่เคยฟังไม่เคยสนทนาปราศัย พระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยย่อมตรัสด้วยภาษาใด ภาษานั้นชื่อว่าภาษามาคธีเป็นมูลภาษา เพื่อนนักศึกษาได้ฟังจนกระทั่งถึงบัดนี้ยังไม่ได้เอ่ยชื่อว่าภาษาบาลีเพราะฉะนั้นภาษามคธกับภาษาบาลีนี้มันคืออะไร ก็ดังที่บอกไว้ในตอนแรกว่า พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเลือกภาษามคธในการเผยแผ่ธรรมคำสอนของพระองค์เพราะแคว้นมคธเป็นแคว้นที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจมากวัฒนธรรมและภาษาจึงย่อมต้องมีอำนาจมากด้วยเช่นเดียวกัน เสร็จแล้วทีนี้เพื่อนนักศึกษาภาษาบาลีก็คงจะ ตั้งประเด็นไว้ในใจทีเดียวว่า ภาษาบาลีกับภาษามคธนี่มันคืออะไร ตอนแรกผมได้บอกว่าพระพุทธเจ้าใช้ภาษามคธเผยแผ่ธรรมคำสอนเสร็จแล้วภาษาบาลีนี่มันคืออะไร คำว่าปาลิหรือว่าบาลีในภาษาไทยมีใช้แรกในคัมภีร์แรกๆเลยทีเดียวนี้นะครับในคัมภีร์ระดับอรรถกถา ในคัมภีร์พระไตรปิฎกซึ่งเป็นตัวพระพุทธจริงๆนั้นจะไม่มีคำว่าปาลิอยู่เลย มีหลักฐานยืนยันทีเดียวครับว่าในคัมภีร์ระดับอรรถกถาปรากฏคำว่าปาลิตัวนี้นะครับไม่ใช่ปาลิอย่างปาลิเฉพาะคำเดียวนี้นี่มีทั้งหมด32แห่งในคัมภีร์อรรถกถาที่ผมยกมาเป็นตัวอย่างให้นี้คือคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคที่1หน้าที่20ท่านบอกว่าอาจาระโคจรสัมปันโนติอาทีนมัตโถปาลิยังอากตะนเยเนวะเวทิตโพ ต้องการมุ่งจะอธิบายตรงนี้ครับว่าคำว่าปาลิหรือปาลิยังตรงนี้เป็นชื่อของพระพุทธพจน์ ยังไม่ใช่ชื่อของภาษาเพราะฉะนั้นจึงปรากฏมีใช้มากทีเดียวครับในคัมภีร์ระดับอรรถกถาท่านบอกว่าปาลิยัง ปาลิยังตัวนี้หมายถึงพระพุทธพจน์ยังไม่ใช่ชื่อภาษาบาลี เพราะฉะนั้นนะครับคำว่า บาลี ในความหมายของคัมภีร์อรรถกถาหมายถึงพระพุทธพจน์ยังไม่ใช่ชื่อภาษาบาลี เสร็จแล้วมีใช้เป็นชื่อเรียกภาษาบาลีจริงๆนี้ในพุทธศตวรรษประมาณที่19หรือ20คือเกือบ 2,000 ปี โดย นักปราชญ์ชาวอินเดียนะครับ นายพระตสิงห์อุปาทยายะ ท่านได้บอกว่าคำว่าปาลินี้เป็นวิวัฒนาการของภาษา โดยนำมาจากคำว่าปริยายะในพระไตรปิฎก ทีนี้เรามาดูวิวัฒนาการทางภาษาของคำว่าปาลินี้มาอย่างไรนะครับ นักปราชญ์ท่านนี้ท่านบอกว่าปาลิมาจากแรกๆเลยจากคำว่าปริยายะ แล้ววิวัฒนาการมาเป็นปริยายะ จากปริยายะมาเป็นปาลิยายะ จนมาสู่คำว่าปาลิ โดยนักปราชญ์ท่านนี้ท่านเอามาจากอะไรครับท่านเอามาจากคัมภีร์ทีฆนิกายจากพระมชาลสูตรนะครับท่านบอกว่า ในพระไตรปิฎกตรงนี้จะมีข้อความว่าโกนาโมอะยังพันเตธัมมะปริยาโยนะครับธัมมะปริยาโยตินะครับ แปลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญคำสอนด้วยหัวข้อธรรมนี้มีชื่อว่าอะไร เพราะฉะนั้นปริยาโยนี้จึงเป็นคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ อีกส่วนหนึ่งคือสามัญญพลสูตรจากคัมภีร์ทีฆนิกายเช่นเดียวกันบอกว่าภควตาอเนกปริยาเยนะธัมโมปกาสิโต แปลว่าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศแล้วด้วยคำสอนเป็นอเนก เพราะฉะนั้นนี่จึงสันนิษฐานได้ดีทีเดียวว่าคำว่าปาลิมาจากคำว่าปริยายะแปลว่าคำสอนนะครับ ทีนี้ อ้างจากคัมภีร์หรือศิลาจารึกของพระเจ้าอโศกว่าวิวัฒนาการเป็นมาอย่างนี้ครับ อิมานิพันเตธัมมปริยายานิ คำว่าปริยายานิวิวัฒนาการมาจากคำว่าปริยายะ จึงสรุปได้ดีทีเดียวว่าคำว่าปาลิมีความหมายสองนัยยะนะครับ นัยยะที่หนึ่งคือ เป็นคำเรียกพระพุทธพจน์นะครับ นัยยะที่สองเป็นชื่อเรียกภาษามคธ โดยที่เป็นคำเรียกพระพุทธพจน์นี้เกิดขึ้นในสมัยอรรถกถาคือในสมัยของพระพุทธโฆษาจารย์ประมาณพุทธศตวรรษที่10หรือ11ไม่มากไม่หย่อนไปกว่านี้นะครับ แล้วก็เป็นชื่อเรียกภาษามคธนี้ประมาณพุทธศตวรรษที่19หรือ20เพราะฉะนั้นเพื่อนนักศึกษาจึงทราบความเป็นมาของคำว่าปาลิแล้วนะครับ คงจะทราบกันดีแล้วนะครับว่า ภาษาบาลีกับภาษามคธนั้นคืออันหนึ่งอันเดียวกัน ทีนี้มีปัญหา ที่อยู่ในใจของเพื่อนนักศึกษาภาษาบาลีเช่นเดียวกันว่า ตอนที่ท่านสอบบาลีสนามหลวงนะครับ ในหัวกระดาษตั้งแต่ชั้นประโยค 1-2 จนถึงชั้นประโยค 9 วิชาแปลมคธเป็นไทย จะมีบอกว่าแปลมคธเป็นไทยทำไมไม่บอกว่าแปลบาลีเป็นไทย ก็เลยจะขอเฉลยเลยนะครับว่า เป็นความชาญฉลาดของบุรพาจารย์ของไทยเราครับ ถ้าท่านบอกว่าแปลบาลีเป็นไทย จะทำให้เกิดความคลางแคลงสงสัยสำหรับผู้ที่ถือความหมายในยะที่หนึ่งว่าบาลีคือคำเรียกพระพุทธพจน์ถ้าบอกว่าแปลบาลีเป็นไทยแต่เผอิญว่าข้อสอบที่ออกให้ไม่ใช่ในพระไตรปิฎกเป็นในระดับอรรถกถาเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าแปลบาลีเป็นไทย จึงเกิดการคลางแคลงสงสัยว่าไม่ใช่พระไตรปิฎกเอามาแปลเป็นภาษาไทยไม่ได้ เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าแปลมคธเป็นไทยครอบคลุมทั้ง พระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาต่างๆนะครับ ทีนี้เพื่อนนักศึกษาทั้งหลายก่อนที่จะเรียนเข้าสู่บทเรียนวิชาบาลีไวยากรณ์ก็อยากจะให้ทราบเกี่ยวกับลำดับคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อจะเป็นความรู้ประกอบ เรามาดูคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนากันนะครับ 1. พระไตรปิฎก 2. อรรถกถา 3. ฎีกา 4 อนุฎีกา 5 โยชนาและคัมภีร์อื่นๆอีกหลายลำดับนะครับ คัมภีร์เหล่านี้เรียบเรียงด้วยภาษามคธหรือภาษาบาลีเพราะฉะนั้นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ภาษามคธผมจะใช้วิสามัญนามว่าภาษาบาลีก็แล้วกันนะครับ แล้วก็คัมภีร์เหล่านี้ดังที่ทราบกันดีก็คือเรียบเรียงด้วยภาษาบาลี เพราะฉะนั้นการที่เราจะไปศึกษาพระไตรปิฎกก็ดีอรรถกถาก็ดีฎีกาก็ดีอนุฎีกาก็ดีนะครับเราจะต้องรู้เรื่องภาษาบาลี ทีนี้ เมื่อจะรู้เรื่องภาษาบาลีจะต้องศึกษาคัมภีร์กลุ่มใดจึงจะไปอ่านพระไตรปิฎกเข้าใจได้นะครับ กลุ่มคัมภีร์ที่จะต้องให้ศึกษาก่อนจะไปอ่านพระไตรปิฎกฉบับภาษาบาลีก็ดีอรรถกถาก็ดีนะครับคือคัมภีร์ กลุ่มสัทธาวิเศษเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าคัมภีร์คันถันตระนะครับ คัมภีร์คันถันตระนี้จะมีอยู่4หมวดวิชาที่นักศึกษาภาษาบาลีจะต้องศึกษานะครับ1คือหมวดบาลีไวยากรณ์ หมวดบาลีไวยากรณ์เป็นคัมภีร์ที่แสดงกฎเกณฑ์การผันแปรรูปศัพท์ธาตุวิภัตติปัจจัยอะไรต่างๆนะครับคือหมวดบาลีไวยากรณ์จะเป็นตัวกล่าวถึงจุดนี้ เสร็จแล้ว2หมวดคัมภีร์ฉันทลักษณ์ เป็นคัมภีร์ที่แสดงกฎเกณฑ์วิธีประพันธ์ร้อยกลองทุกภาษาในโลกครับจะต้องมีทั้งร้อยแก้วร้อยกลองเหมือนกับภาษาไทยของเรานะครับภาษาไทยของเราเรียบเรียงพูดกันไปตามธรรมดาอย่างเช่นพูดว่า คนเราเกิดมาทุกท่านจะต้องตายเมื่อตายแล้วทรัพย์สินสริงคารทรัพย์สมบัติอะไรต่างๆก็หาไปไม่ได้แต่ถ้าจะร้อยกลองเป็นภาษาร้อยกลองก็จะบอกว่ายศและลาภหาไปไม่ได้แน่เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศลทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชนร่างของตนเขายังเอาไปเผาไฟอันนี้คือตัวอย่างภาษาไทยว่าจะต้องมีทั้งร้อยแก้วและร้อยกลองภาษาร้อยกลองนี่เรียกว่าฉันทลักษณ์คือให้เกิดความประทับใจฉันทะนี่แปลว่าความพอใจให้เกิดความชอบใจให้เกิดความพอใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นจึงมีหนังสือที่แสดงกฎเกณฑ์วิธีประพันธ์ร้อยกลองไว้ แล้วก็หนังสือที่บุรพาจารย์หรือว่าครูบาอาจารย์ที่ยกมาเป็นบทอ้างอิงมากที่สุดก็คือคัมภีร์วุตโตไทยนะครับ เสร็จแล้วหมวดที่3คือหมวดคัมภีร์นิคันดุ หมวดคัมภีร์นิคันดุนี้เป็นประเภทหนังสือพจนานุกรมศัพท์บาลีภาษาไทยเราก็มีพจนานุกรมภาษาไทยฉบับนักเรียนฉบับนักศึกษาภาษาบาลีก็เช่นเดียวกันนะครับจะต้องมีคัมภีร์พจนานุกรมศัพท์บาลีแล้วก็คัมภีร์ที่เราใช้เรียนใช้สอนใช้อ้างอิงกันมากที่สุดก็คือคัมภีร์อภิธานปฏิปิกานะครับ เสร็จแล้วคัมภีร์กลุ่มที่4ก็ได้แก่คัมภีร์เกตุพะเป็นคัมภีร์ที่แสดงกลวิธีการแต่งภาษาบาลีให้ได้อรรถรสนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายจะไปศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอนุฎีกาต่างๆเหล่านี้นะครับจะต้องศึกษา กลุ่มสัทธาวิเศษให้ครบทั้ง4อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วก็มาถึงปัญหาที่ค้างคาไว้เมื่อสักครู่อีกว่า บุรพาจารย์ของเรา เรียบเรียงด้วยภาษาบาลีไม่ว่าจะเป็นพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาต่างๆนั้นเรียบเรียงด้วยภาษาบาลี คัมภีร์กลุ่มศรัทธาวิเศษนี้ก็เช่นเดียวกันบูรพาจารย์ผู้แต่งคัมภีร์ท่านเรียบเรียงด้วยภาษาบาลีล้วนๆจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าก่อนที่เราจะเข้าศึกษาคัมภีร์เหล่านี้นี่เราจะต้องศึกษาคัมภีร์จากง่ายๆขึ้นไปหายากที่สุด ก็นับว่าเป็นพระคุณต่อการศึกษา บาลีของคณะสงฆ์ไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส พระองค์ทรงเล็งเห็นการไกลว่าภาษาบาลีเป็นภาษาที่เรียนยากแล้วก็เป็นภาษาที่ขลัง กุลบุตรกุลธิดาที่เข้ามาศึกษาแล้วมาศึกษาคัมภีร์ที่รจนาด้วยภาษาบาลีล้วนๆนี่จะท้อถอยเป็นเหตุให้ท้อแท้แล้วก็ภาษาบาลีที่เรียนยากอยู่แล้วยิ่งมาเจอคัมภีร์หรือตำรับตำราที่เรียนยากก็ยิ่งจะทำให้ท้อแท้เข้าไปอีกเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเรียบเรียงคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ด้วยข้อความภาษาไทย ไว้ให้เรากุลบุตรกุลธิดาที่ต้องการจะศึกษาพระพุทธพจน์นี้ครับเข้ามาศึกษาก่อน คัมภีร์เหล่านี้เป็นคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสพระองค์เรียบเรียงมาจากตำรับตำราคัมภีร์สัทธาวิเศษกลุ่มต่างๆมาให้พวกเราเรียน คัมภีร์บาลีไวยากรณ์มีทั้งหมด3สายที่ผู้จะศึกษาพระไตรปิฎกจะต้องศึกษากันก็หนึ่งคัมภีร์กัจจายนะและคัมภีร์สายกัจจายนะเหล่านี้ก็มีคัมภีร์ปทรูปสิทธิภาลาวตารเป็นต้นนะครับคัมภีร์กัจจายนะนี้แต่งในประเทศอินเดีย คัมภีร์ที่2ก็คือคัมภีร์โมคคัลลานะและคัมภีร์สายโมคคัลลานะอันนี้แต่งในประเทศลังกา และคัมภีร์ที่3คือคัมภีร์สัทธเนติและคัมภีร์สายสัทธเนติอันนี้แต่งในพม่าเพราะฉะนั้นคัมภีร์เหล่านี้เรียบเรียงด้วยภาษาบาลี สมเด็จพระมหาสมณเจ้านี้พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าถ้ากุลบุตรกุลธิดาที่เพิ่งจะบวชเข้ามาในบวรพุทธศาสนาเข้ามาศึกษาคัมภีร์นี้เลยนี่นะครับจะเป็นเหตุให้ท้อแท้หมดกำลังใจเพราะเป็นคัมภีร์ที่มีเนื้อหาสาระมากเพราะฉะนั้นพระองค์จึงเรียบเรียงคัมภีร์บาลีไวยากรณ์ขึ้นมาเพื่อเป็นหลักสูตรของมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือว่าวัดบวรนิเวศนะครับ โดยพระองค์ได้เรียบเรียงบาลีไวยากรณ์ไว้ให้พวกเราท่านทั้งหลายนี่ได้เรียนกันอยู่4ภาคด้วยกันนะครับ พระองค์ภาคที่หนึ่งนี้พระองค์แบ่งเป็นภาคของอักขรวิธี ภาคที่สองเป็นวจีวิภาคแล้วก็ที่สามเป็นวากยสัมพันธ์แล้วก็ที่สี่ฉันทลักษณ์ โดยอักขรวิธีนั้นพระสมเด็จพระมหาสมณเจ้าท่านได้เรียบเรียงว่าอักขรวิธีนี้เป็นภาคที่ว่าด้วยอักขระ อักขระนี่ก็หมายถึงอักษรนั่นนะครับในภาษาบาลีนี่แบ่งเป็นสองชนิด ก็คือหนึ่งสมัญญาวิธานเนี่ยพระองค์ได้แสดงว่าอักขระทั้งที่เป็นสระและพยัญชนะนั้น เกิดมาจากฐานใดบ้างมีกรอะไรเป็นที่ทำเสียงแล้วก็ส่วนที่สองนี่คือสนธิแสดงวิธีการต่ออักขระให้เนื่องกันอันนี้คือภาคที่หนึ่งซึ่งเราจะได้ศึกษาในรายละเอียดต่อไปนะครับ เสร็จแล้วภาคที่สองเป็นวจีวิภาคว่าด้วยเรื่องชนิดของคำในภาษาบาลี เหมือนกับภาษาไทยของเราก็มีทั้งคำนามคำคุณนามคำสรรพนามในภาษาบาลีก็เช่นเดียวกันครับ ภาษาบาลีของเรามีคำพูดที่อยู่ในพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาอะไรต่างๆนี้นะครับมีทั้งหมด6ชนิดก็คือเริ่มตั้งแต่นามศัพท์อพยศัพท์อาขยาตกิจสมาสแล้วก็ตัทธิต เสร็จแล้วบาลีไวยากรณ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์ได้วางวากยสัมพันธ์นี้ให้เราศึกษากันในชั้นประโยคปท3นะครับ วากยสัมพันธ์นี่ว่าด้วยการก การกนี่ก็คือหน้าที่ของคำอย่างเช่นคำว่าปุริโส มีหน้าที่อย่างไรบ้างว่ากยสัมพันธ์จะได้บอกท่านปุริสังทุติยายพัฒน์มีหน้าที่อย่างไรบ้างว่ากยสัมพันธ์จะได้บอกหน้าที่ไว้ให้ แล้วก็คำพูดในแต่ละประโยคแต่ละประโยคนั้นนะครับจะเชื่อมต่อกันอย่างไร อย่างเช่นสูโธโอทนังปัจจติสูโธ มีความสัมพันธ์อะไรกับปัจจติปัจจติมีความสัมพันธ์อะไรกับสูโธหนังสือว่ากยสัมพันธ์จะได้บอกความรู้ให้ท่าน เสร็จแล้วภาคที่4ที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าพระองค์วางหลักสูตรไว้ให้พวกเราเรียนก็คือฉันทลักษณ์ว่าด้วยเรื่องโคลงฉันกาบกลอนทั้งคาถาที่เป็นวรรณพฤษและมาตราพฤษ เพื่อนนักศึกษาบาลีครับก่อนที่เราจะได้เข้าสู่บทเรียน ที่พิสดารเนื้อหาที่พิสดารนั้นก็จะขอบอกท่านทั้งหลายไว้ก่อนนะครับว่า บทเรียนวิชาบาลีไวยากรณ์ต่อไปนี้มีอุปการะทั้งการต่อสอบบาลีสนามหลวงของท่านระดับประโยค 1-2 แล้วก็ประโยค 3นอกจากนั้นผมผู้เป็นวิทยากรก็ยังจะได้นำความรู้พิเศษอื่นๆเข้ามาเพิ่มเติมเสริมแต่งให้ท่านทั้งหลายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ขอให้เพื่อนนักศึกษาภาษาบาลีทุกรูปทุกท่านนะครับได้ตั้งใจเข้าสู่บทเรียนแล้วก็เนื้อหาสาระนั้นก็จะมีอุปการะแก่ท่านทั้งหลายด้วยนะครับ